ทีนี้อยากรู้ว่าพอมันพอโตขึ้นตามวัย
ครับ
มีหนังที่เหมือนกับ เปลี่ยนอะไรบางอย่างในตัวพี่บาสไหมครับเหมือนแบบว่าได้ดูแล้วรู้สึกว่า เอ้ยมันมีจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกเหมือน มันเปลี่ยนอะไรเราไปเปลี่ยนความคิดอะไรเงี้ย
อือฮึ ก็ The Secret Life of Walter Mitty ใช่ไหมชื่อพูดชื่อถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
เพราะชื่อมันยาวผมชอบพูดผิดมันแบบ
<laughs> ชื่อยาว
ถ้าพูดสลับไปสลับมา
ชื่อยาวชื่อยาว
คือเป็นหนังที่ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะดูเท่าไหร่หรอกก็เหมือนไม่ได้ดูโรงด้วยมั้งเหมือนไปซื้อจำไม่ได้ว่าเป็น DVD หรืออะไรสักอย่างนะฮะมานั่งดูแล้วก็แบบ โหมันปลุกไฟในตัวคุณมากๆ <laughs> มันคือมาเล่าเรื่องคนชีวิตคนหนึ่งที่แบบว่าโอเคมันก็ทำอะไรเป็นรูทีนมาเดินแล้ววันหนึ่งมันก็เลือกตัดสินใจออกเดินทางไปแบบโหกรีนแลนด์อะไรอย่างเงี้ยพอมันได้ออกไปใช้ชีวิตมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากออกเดินทางแล้ว เพราะว่าผมดูตอนช่วงประมาณ จำไม่ได้ว่า20ปลายๆ ตอนนั้นประมาณ10กว่าปีที่แล้วฮะแล้วก็กำลังจะ30พอ30เนี่ยผมนึกถึงหนังเรื่องนี้เลยผมก็เลยทำGOWENTGO ขึ้นมา ใช่เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องออกเดินทางเพราะว่าจริงๆผมมีความฝันแต่เด็กว่าอยากเดินทางรอบโลกใช่ไหมฮะแต่พอ เรารู้ว่าการเดินทางรอบโลกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างแรกคือ1คุณต้องมีตังค์ แต่มีตังค์ไม่พอ2คือคุณต้องมีเวลาด้วย <laughs> นึกออกไหมถ้ามันขาดอย่างแล้วก็3คือคุณต้องยังแข็งแรงอยู่อ่ะ ตอนอายุ30เนี่ยมันเกิดโจทย์ข้อนี้ขึ้นเพราะว่า เรารู้สึกว่าถ้าเรายังเลือกจะทำงานหาแต่เงินอย่างนี้ที่ไม่มีเวลาโอเคมีเงินเก็บแล้วแต่ว่า โห แล้วเรา30แล้วอีกหน่อยถ้าเราเลื่อนมันไปอีกสุขภาพเราจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามันต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างแต่โจทย์คือ1คือต้องได้เดินทาง2คือต้องได้เงิน3ต้องไปตอนนี้ก็เลยเกิดเป็น GOWENTGO ขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องทำช่องทำอะไรสักอย่างแต่ถ้ามัน success แล้วก็ มันน่าจะเป็นงานได้นะเป็นอาชีพได้นะแล้วก็ลงมือทำครับก็ inspiration มาจากหนังเรื่องนี้เลย
โห แล้วพอเราในฐานะของคนที่แบบดูรายการตลอดอะแล้วพอมารู้แบบเบื้องลึกเบื้องหลังว่าเอออย่างน้อยๆแรงบันดาลใจในการเกิด
ครับ ครับ
GOWENTGO มันมีส่วนของเรื่องนี้อยู่ด้วย
ใช่ครับ
ทุกคนไปดูกันนะเผื่อแบบว่าแบบตามรอยไปเที่ยวไปอะไรกันอะไรเงี้ย
ใช่ๆ